ตัดออกใหญ่นะ ตัดออกไป ไปแล้ว สวัสดีครับ ดีครับยินดีไอ้บ้างเนี่ย
นักเรียนที่ชนะโอลิมปิก ในสาขาทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ICT คือประเทศเราเนี่ยเข้าร่วมโอลิมปิกมา 30 ปีแล้ว นักเรียน 600 กว่าคนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่คือประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญบรอนซ์อะไรมาสักอย่างหนึ่ง ปีนี้ทุกคนไปก็ได้เหรียญ 23 คน วันนี้มา 21 เพราะไปต่างประเทศ 2 คน โอลิมปิกที่มีมาประมาณ 60 ปีแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านนายกวันนี้ก็คือว่า บ้านเรานี่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้ เรามีคนเก่ง เรารู้วิธีสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ STEM อะไรต่างๆ คำถามก็คือน้องๆเหล่านี้เนี่ย จะช่วยคนที่เหลือของประเทศยังไง จะมีจิตอาสา หรือแม้กระทั่งองค์กรที่ ปลุกปั้นน้องๆเหล่านี้ขึ้นมาคือสสวทเนี่ยหรือจะช่วยให้ระบบของประเทศ เก่งเท่าน้องๆอย่างนี้ทุกคนยังไง ก็เลยกราบเรียน ขอให้นายกให้กำลังใจแล้วก็ให้โอวาท แล้วก็ชี้แนะแนวทางต่างๆที่ ทำให้น้องๆเหล่านี้สามารถที่จะนำผลที่ได้ไปขยายต่อนะครับ ครับขอบคุณครับ
วิชาคณิตศาสตร์ แข่งที่ประเทศบราซิลนะครับ นครริโอเดจาเนโร เมื่อวันที่ 12 ถึง 23 กรกฎาคม คณาจารย์ผู้ควบคุมทีม มีผศ.ดร.วิทยวัฒน์โกศิษวัฒนฤกษ์อาจารย์ดัง
ดีครับ
เจตเชี่ยววัฒนาอาจารย์ภควุฒิจิรดิลก นางสาวพิญญดากลับแก้ว สำหรับวิชาคอมพิวเตอร์ไป
มือให้ก่อน ชุดต่อไป
ครับวิชาคอมพิวเตอร์ไปแข่งที่กรุงเตหะรานอิหร่านนะครับเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม คณาจารย์มีดร.จิตรพัฒน์ ฝากเจริญผลดร.อรรถสิทธิ์สุรฤกษ์ อาจารย์วัชรพัฒน์เมตตานันท์ และนางสาววชิรพันธ์ทองวิจิตรครับชาเคมีแข่งที่ประเทศไทยครับจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 6 ถึง 15 กรกฎาคม เหรียญทองได้แก่นายประภาพัฒน์ ดิษณีเวชจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ และนายวริศจันทรานุวัฒน์จากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยม เหรียญเงิน นายบวรทัศน์บุญรักษ์จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และนางสาวอภิสรากวียานันท์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เมื่อวันที่ 23 ถึง 30 กรกฎาคม เหรียญเงินได้แก่นางสาวณัฐชาศรีทวัฒน์พงศ์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เหรียญทองแดง นางสาวจุฑารัตน์อริยะดำรงขวัญและนางสาวสุภัสรากี่ประเสริฐพงศ์จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ และนายณภัทรเกียรติวงศ์วณิชจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย คณาจารย์มีดร.นพดล กิตนะดร.สุปจิตราชัชวาลดร.พุนพิภพเกษมทรัพย์ดร.ธีรพงษ์บัวบูชาและดร.นันทยาอัครอารีครับ วิชาฟิสิกส์
ก็ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีตอนเช้านะเช้าวันพฤหัสใช่ไหมวันนี้วัน อะไรวันครูวันอาจารย์ใช่ไหม พบกับนักเรียน นักศึกษาด้วยวันนี้ มาเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณาจารย์ นักเรียนผู้แทนประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช 2560 ต่อจนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่ น่าจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยในความเป็นคนไทยอย่างที่ท่านที่ศึกษาได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้วว่าประเทศของเรานั้นไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าใครเลยนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องกระจายสิ่งต่างเหล่านี้ไปให้มากยิ่งขึ้น นะจะเห็นได้ว่าผู้ได้รับรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนในระดับเตรียมอุดมโรงเรียนที่มีชื่อเสียง นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงโรงเรียนอื่นๆจะมีคนเหล่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับได้ต้อนรับคณะนักเรียน ผู้แทนประเทศไทยทุกท่านที่เข้าร่วมในการแข่งขันคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศประจำปีพุทธศักราช 2560 ในวันนี้นะทั้งที่ได้รางวัลและไม่ได้รางวัลทั้งหมดนะผมถือว่าได้ผ่านการคัดกรองมาขั้นต้นแต่ไปแข่งแล้วไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรก็พัฒนาใหม่ ใช่ไหมฮะก็เพิ่มเติมใหม่นะครับวันหน้ามันก็ได้เองนะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีและชื่นชมนะครับทั้งนักเรียนคณะผู้แทนประเทศไทยคณาจารย์ผู้บริหารคณะทำงานทั้งหมดนะครับผมทราบว่าเหน็ดเหนื่อยนะในการที่จะมาถึงวันนี้ได้แล้วก็เหน็ดเหนื่อยมาเป็นเวลานานแล้วก็มีการแข่งขันมาเท่าไหร่ละเมื่อกี้นี่60 ปีใช่ไหมแล้วของเราเริ่มเข้าไปแข่งขันกี่ปีละ30 ปีมาแล้วนะก็ดูท่านประธานแล้วกันนะ กับผู้อำนวยการเห็นไหมนะ ก็รุ่นเดียวกับผมนะ เพราะฉะนั้นก็ขอชื่นชมทุกคนนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ก็เชื่อว่าทุกท่านนั้นเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติแล้วก็ ครอบครัวแล้วก็ตนเอง นะขอชมเชยขอชื่นชม ที่มีความขยันหมั่นเพียรนะครับมีความตั้งใจในการศึกษาความรู้อย่างลึกซึ้ง อย่างเข้มข้นจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลมา7เหรียญทอง7เหรียญเงิน8เหรียญทองแดงและก็เกียรติคุณของประเทศนะครับก็ มันก็จะเป็นกำลังใจเป็น สิ่งที่จะใช้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยสิ่งสำคัญของประเทศวันนี้คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเราต้องดูว่าเราขาดแคลนอะไรไปบ้าง ซึ่งความต้องการ ในระดับ นักวิจัยนักพัฒนาหรือในส่วนของการศึกษาในส่วนของสเต็มอะไรเหล่านี้นะครับแล้วในส่วนของที่ความต้องการของตลาดแรงงานในวันนี้ นะมันมีมากมายนะซึ่งเรา ได้ให้กระทรวงแรงงานรวบรวมมาแล้วและนำส่งความต้องการของประเทศในช่วง5 ปี 10 ปีนี้เราต้องการคนประเภทไหนบ้างอะไรอย่างไรอันนี้มันมีข้อมูลอยู่แล้วซึ่งกระทรวงศึกษาก็รับทราบตรงนี้แล้วนำไปสู่การผลิตนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ STEM ในส่วนของ อาชีวะในส่วนของเทคนิคเชียนอะไรต่างๆทั้งหมดเพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศในปัจจุบันนะพวกเราทุกคนเนี่ย ถ้าเราเรียนหนังสือได้ขนาดนี้นะผมคิดว่าไม่มีอะไรที่น่าต้องกังวลในวันหน้าแล้วก็รักษาความดีวันนี้ต่อไปวันหน้าเราก็จะมีงานทำและก็เป็นงานที่มีเกียรติเป็นงานที่จะช่วยนำพาประเทศชาติขับเคลื่อนไปข้างหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติของเราซึ่งกำหนดไว้ว่าอะไรนะ มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนไง นะอันนี้ถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวยึดเหรียญ นะเพราะว่าไปมาแล้วนี่ไงมันต้องมองว่าประเทศชาติหรือนายกพูดว่าอะไรบ้างยุทธศาสตร์ชาติว่ายังไงก็เรากำลังปฏิรูปประเทศนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคนเหล่านี้ น้องๆเหล่านี้วันหน้าหรือวันนี้ก็จะสามารถช่วยในการปฏิรูปประเทศได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีศึกษาที่จะนำมาใช้ประโยชน์มาเก็บเกี่ยวได้ เมื่อกี้ท่านพูดมาคำหนึ่งว่าการเป็นจิตอาสาจิตอาสานั้นเป็นแนวทางที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะรัชกาลวันได้รับสั่งกับผมหลายครั้ง นะการจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อสาธารณะก็ได้คราวนี้ตรงนี้ในเมื่อเราเก่งในเรื่องเหล่านี้ เรารวมกลุ่มกันได้ไหมครับ600 คนที่ผ่านมาอยู่ตรงไหนกันบ้างทำงานที่ไหนกันบ้างถ้าทั้งหมดเนี่ย สามารถที่จะสรุปข้อมูลมาได้ว่าไอ้การที่เราได้รับรางวัลมานี่หรือไปอย่างเงี้ยเราประสบการณ์เราคืออะไร เราทำอย่างไรเราถึงไปแข่งขันแล้วเราชนะเข้าใจไหมถ้าทุกคนสามารถร้อยเรียงกันออกมาทุกคนเสนอความมาผมเก่งเรื่องนี้ผมเนี่ยวิธีการผมเป็นอย่างนี้แล้วก็กระทรวงศึกษาสรุปออกมาเนี่ยแหละจิตอาสาในการที่จะสร้าง คนดีสู่สังคมคนดีคนเก่งแต่อย่าลืมจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ในการศึกษาผมได้เรียนกับท่านรัฐมนตรีศึกษาไปแล้วแล้วก็หน่วยงานบุคลากรการศึกษาทุกคนว่าเราจำเป็นต้องสร้างทั้งคนดีและคนเก่งคนดีคืออะไรบางคนบอกไม่ทราบ นะคนดีก็คือคนที่มีคุณธรรมใช่ไหมเผื่อแผ่แบ่งปันมีจิตสาธารณะคิดถึงคนอื่นก่อนคิดถึงตัวเอง นะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นกุศลด้วยนะมันอาจจะทำให้เราไม่ได้อะไรมากนักแต่เราเป็นกุศลเป็นความสบายใจเหมือนนายกทำวันนี้นะไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกเป็นการส่วนตัวไม่มีเลย แต่ภูมิใจว่าอย่างน้อยเราก็ได้ มาดูแลประเทศเพื่อให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้นะจริงๆแล้วก็ มันอะไรล่ะมันเป็นเรื่องที่ยากนะที่คนจะเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าน้องๆทุกคนจะเข้าใจก็ขอให้ช่วยกันทุ่มเทกำลังกายกำลังใจแล้วก็มอบภารกิจไปด้วยจิตอาสาในเรื่องของการทำให้ นักเรียนทุกคนเนี่ยมีความสนใจไขว่คว้าหาความรู้ในสิ่งที่ท่านมีความชำนาญนะเอางี้แล้วกันไม่ว่าจะเรื่องของคำนวณคณิตศาสตร์ใช่ไหมวิทยาศาสตร์เคมี อะไรต่างเหล่านี้นะสเต็มนะและอย่างอื่นด้วยอันนี้อยากให้ไปหาจิตอาสาแล้วประกาศออกไปเลยเนี่ยคนเหล่านี้จะไปช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหม ส่วนหนึ่งเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งนักศึกษาส่วนหนึ่งอาชีวะเนี่ยจิตอาสาเรื่อง การปฏิรูปการศึกษาของประเทศขอให้รัฐมนตรีศึกษานำไปขับเคลื่อนทันทีนะครับเรื่องนี้ร่วมกับท่านกรรมการต่างๆไปหามาดู600คนอยู่ที่ไหนบ้างนะ มีงานทำดีหรือไม่ดีอะไรอย่างไรถ้ามันยังไม่ดีเอาขึ้นบัญชีไว้ถ้าไอ EEC มันต้องการแรงงานประเภทนี้เอามาทำงานตรงนี้ดีไหมอะไรทำนองนี้นะไม่งั้นเราต่างคนต่างก็ไปดิ้นรนกันเองแล้วก็เลยไม่ได้ใช้คุณความรู้ที่เรามีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถไม่สมกับที่เราได้รับรางวัลมาไม่สมกับที่เราได้เรียนมาขยันขันแข็ง นะมีระเบียบวินัยนะผมคิดว่าคนเหล่านี้มีระเบียบวินัยนะ วันนี้การศึกษาเราผมว่ามันไม่ได้ล้มเหลวอะ หลายคนก็ติติงตรงโน้นตรงนี้คือทุกคนก็ติกันไปหมดอะ ผมว่าไม่ได้ล้มเหลวหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องผลิต คนออกมาให้ตรงกับความต้องการของประเทศ แล้วคนเหล่านี้จะต้องร่วมมือกันทำงานให้ได้ ส่วนใหญ่เรามักจะคำนึงถึงในเรื่องของความรู้ทางวิชาการเป็นหลักใช่ไหมแต่เราไม่ได้สอนเพิ่มเติมหรือไม่ได้สร้างคุณลักษณะในการที่จะต้องทำงานร่วมกันให้ได้ นะทุกคนก็คือไม่ซ้ายก็ขวาอย่างเงี้ยมันต้องแก้ไขนะทุกคนต้องหาวิธีการอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะของคนไทยคืออะไร คือประนีประนอมนะคนไทยเนี่ยประนีประนอมวันนี้มันไม่ประนีประนอมกันเพราะว่าต่างคนต่างเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองแล้ววันนี้สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันสับสนวุ่นวายพอสมควรก็คือโซเชียลมีเดียคือไอทีปัจจุบันนี่แหละเพราะทุกคนเข้าถึงง่าย นะแล้วก็มันเป็นช่องทางที่สามารถจะตอบโต้ได้ไงแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ แต่บางทีมันก็เกินกรอบนะวินัยและศีลธรรมอันดีของสังคมมันทำให้สังคมมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ฝากทั้งที่ศึกษาด้วยช่วยกรุณาเพิ่มเติมในเรื่องเหล่านี้ไปในเรื่องของในทาง นอกจากภาควิชาการไปด้วยนะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าหมอก็ หลายคนคนดีก็เยอะนะทำเพื่อสังคมเสียสละต่างๆไปอยู่ในที่ยากว่าแต่บางคนก็หารายได้ให้มากที่สุดอันนี้มันก็เลยคือปัญหาของประเทศไทยนะครับมันจะต้องมีจิตสาธารณะเผื่อแผ่แบ่งปันนึกถึงผู้อื่นนะแล้วก็เคารพในกฎหมายของบ้านเมืองอันนี้คือหลักการของคนไทยของประเทศไทยแล้วก็เราจะต้องมีคุณลักษณะของการประนีประนอมคำว่าประนีประนอมไม่ใช่ ไปประนีประนอมกับดีกับไม่ดีไม่ใช่ ประนีประนอมในการทำงานสิ่งดีๆด้วยกันเข้าใจไหมไอ้นี่ D1 D2 D3 D4 ก็มันต้องเอา D1 2 4มารวมกันแล้วเป็น D8 D9 D10 แล้วทำงานออกมา วันนี้คนส่วนใหญ่เวลาทำงานเนี่ยมันจะมักจะเอาปัญหาขึ้นมาทั้งหมด นะวิธีการทำงานนะนี่สอนต่อไปบนหน้าวิธีการทำงานวันนี้มันต้องทำด้วยความ อะไรละมุนละม่อมในการทำงานในการบูรณาการอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับคำบูรณาการคือ การเอาทุกอย่างมาทำด้วยกัน นะไม่ว่าจะแผนงานแผนเงิน นะแผนคนทั้งหมดมันต้องไปด้วยกัน นะไม่ใช่ว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมันนำหน้าไม่ใช่วันนี้รัฐบาลกำลังทำอย่างนี้และปรับโครงสร้างของการทำงานของรัฐบาลผมยกตัวอย่างเช่นน้ำผมก็จะมาอยู่ที่สำนักนายกนะนายกรัฐมนตรีเป็นคนขับเคลื่อนเองเรื่องน้ำเรื่อง วิจัยและพัฒนามันจะได้มันอยู่ในกล่องเดียวกันซะแล้วนายกก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะในเรื่องของต้นทางคือทุนการศึกษาทุนวิจัยพัฒนาใช่ไหมครับไปสู่การผลิตเชื่อมโยงกับภาคเอกชนเข้ามาตรงนี้การขออนุญาตการทำมาตรฐานผ่านมาตรฐานเหล่านี้มันแยกเป็นชิ้นกันไปหมดไงเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะจับมาร้อยเรียงกันหมดต้องทำให้ได้ในที่ช่วงที่ผมอยู่ไม่งั้นวันหน้ามันก็จะเป็นแบบเดิมทุกคนก็ต้องการ รัฐบาลก็ไม่สามารถหาเงินที่ไหนมาให้ได้วันนี้ เราก็ต้องมาแก้ปัญหาสิ่งที่มันเป็นหมักหมมกันเป็นเวลานานแล้วต้องใช้งบประมาณแก้มากๆสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือรายได้ของประเทศเรามันยังจำกัดอยู่เพราะสิ่งที่ผ่านมาเราไม่ได้สร้างไม่ได้ลงทุนในสิ่งใหม่ๆมากนักอาทิเช่นเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของการสร้างแหล่งงานใหม่สร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่มันจะมีรายได้ให้ประเทศอย่างเช่นเราตั้ง EEC หรือเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อจะพัฒนาพื้นที่ด้วยอันที่สองก็คือใช้ศักยภาพที่เราอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในฐานะที่เราเป็นแกนกลางของอาเซียนในลักษณะทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะ North South East West South South อะไรไปจากไหนก็แล้วแต่มันผ่านประเทศไทยทั้งสิ้นในอาเซียนเนี่ยแล้วเราก็ทิ้งศักยภาพของเราตรงนี้ออกไป ด้วยการเราไม่ ได้สนใจเรื่องคนมากนักไม่ได้สนใจเรื่องวิธีการไม่สนใจเรื่องกฎหมายเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาและทำให้เราใช้ศักยภาพของเราไม่ได้เต็มที่ ถ้ารัฐบาลนี้ทำใหม่ทำให้ไม่ได้เนี่ยน้องๆเหล่านี้วันหน้า ก็กลับมาก็ ลำบากนะไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครูอาจารย์ก็ท้อแท้เสียกำลังใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมอยากให้อันนี้เป็นผลผลิตที่ทางฝั่งนี้ภูมิใจว่าเราสร้างคนเหล่านี้วันหน้าเนี่ยเชิดชู นำพาประเทศชาติครูบาอาจารย์ก็มีความสุขก็มีแค่นี้ผมก็มีความสุข เพราะเราไม่ต้องการอะไรกันนะแต่น้องๆนี่มันจะต้องมีครอบครัวมีต่อไปไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นการรับรางวัลครั้งนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่มีเกียรติแต่มันยังไม่พอหรอกครับ ท่านก็ต้องพัฒนาตนเองต่อไปแต่สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้คือเราจะต้องช่วยพัฒนาคนอื่นเขาด้วยได้อย่างไร นะโรงเรียนอื่นๆโรงเรียนของรัฐโรงเรียนกทมโรงเรียนท่านอาจจะต้องสรุปมาที่ว่าไอ้ที่ท่านเรียนเนี่ยแล้วก็ส่งไปนะไป เขตการศึกษาไปต่างว่าถ้าจะเรียนอย่างนี้ให้มาดีต้องเป็นแบบนี้ แล้วทุกคนผมว่าฟังอาจารย์สอนใช่ไหม เวลาอาจารย์สอนฟังไหม ฟัง วันนี้เด็กเรียนบางโรงเรียนนี่ที่ผมรู้นะอาจารย์สอนไม่ค่อยฟังอะ เล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะหรือไม่บางทีก็ไม่จด ใช้ถ่ายรูป เวลาอาจารย์เขียนบนกระดานก็ถ่ายรูปเอา แล้วกลับไปดูที่บ้านมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมตอนผมเด็กๆเนี่ยผมไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรผมก็ฟังอาจารย์เขาสอนจดทุกคำพูดจดทุกคำตอบว่าครูเขาพูดว่ายังไงแล้วก็ว่างๆ พอฟังไปแล้วมันก็แบ่งเบาในเรื่องการเวลาสอบไอ้นี่ไปเร่งตอนสอบอย่างเดียวเอามาดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้เคยฟังไง ผมคิดว่าเด็กพวกนี้ไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นฝากคิดด้วยแล้วกันฝากอาจารย์ทั้งหมดนะครับโดยยิ่ง อาจจะเป็นภารกิจของท่านประธานนี้ก็ได้ใช่ไหมไปรวบรวมมาที่เป็นกลุ่มจิตอาสาของคณะอะไรเนี่ยสสอะไรนะสสวทใช่ไหมเนี่ยเป็นผลงานสสวทผ่านกระทรวงศึกษาขึ้นมานะรัฐบาลก็จะนำไปขับเคลื่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมพูดไปแล้วนะเราพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พัฒนาของประเทศมีกี่ข้อ ยุทธศาสตร์ประเทศมีกี่ข้อรู้บ่ ไม่รู้อีก ไอ้นี่รู้แต่วิทยาศาสตร์หรือเปล่าเนี่ย รู้ไม่ใช่ต้องรู้นะเพราะเราจะได้เรียนไปแล้วจะเอ๊ะ เราเรียนไปเพื่ออะไรล่ะนี่ประเทศเขาจะไปอย่างนี้ มั่นคงมั่นคงยั่งยืน มียุทธศาสตร์กี่ข้อ20 ปีเราต้องมีส่วนร่วมใน20 ปีข้างหน้าเพราะเราเพิ่งอายุน้อยนิดเท่านี้เอง20 ปีเราอยู่ทั้งสิ้นพวกนี้อยู่เปล่ายังไม่รู้ นะเพราะฉะนั้น20 ปีมันมีอะไรบ้างมั่นคง ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง2ยุทธศาสตร์ด้านอะไรนะ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในสังคมอันที่3เรื่องอะไรเรื่องการรักษาอะไรการพัฒนาแล้วก็สร้างความสมดุลกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะว่ารักษาอย่างเดียวแต่พัฒนาไม่ได้มันก็ไปไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม4เรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์5เรื่องอะไรล่ะการพัฒนาระบบราชการข้าราชการบริหารจัดการทั้งหมด6อะไรกันนะ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศประเทศเราเนี่ยมันแข่งขันเขาลำบากเพราะเราไม่คนพวกนี้ไม่มีโอกาสที่จะไปโตในตรงที่มันขับเคลื่อนประเทศไงมันน่าผมอยากให้คนเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าใจยัง อยากเป็นไหมล่ะ มันต้องตั้งเองความหวังไว้ไม่ใช่เรียนไปเรื่อยๆได้รับรางวัลไปไอ้บ้านหน้าจะไปทำอะไรยังไม่รู้เลย สมัยก่อนเนี่ยผมตั้งความหวังผมตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประถมตั้งแต่มัธยมไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมได้เพราะผมคงลิขิตมาอย่างเงี้ยผมจะเป็นแต่ทหารไม่ได้ร้อยอย่างเดียวเลย ซึ่งวันนี้มันไม่ได้ละมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะสมัยก่อนมันมีทางเลือกมากขนาดนี้หรอกนะแต่ครอบครัวผมเป็นอย่างนั้นผมก็เป็นทหารของผมและผมก็ทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดไม่ได้คิดจะเป็นนายกไม่ได้คิดอะไรเลย นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเก็บต้องร้อยเรียงออกมาให้ได้แล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆอย่าอ่านเฉพาะตำราเดี๋ยวมันต้องอ่าน เขาเรียกอะไรความเป็นมาของโลกของประเทศนะไม่ว่าจะเรื่องของการเมืองเรื่องประชาธิปไตยที่มันถูกต้องหลักคิดที่ถูกต้องมันคุณเองถ้าเรามีหลักคิดที่พื้นฐานที่ถูกต้องนะมันจะไม่ไปตีกันนะ ถ้าเราไปมองเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวไม่มองถึงกฎหมายมันก็ไม่ได้ มองรัฐธรรมนูญอย่างเดียวมันก็ไม่ได้กฎหมายลูกทุกตัวมีอยู่หมด รัฐธรรมนูญเขียนว่าไงประชาชนมีสิทธิ์ทุกอย่างได้โดยที่รัฐจะต้องให้การสนับสนุนแต่ถามว่าถ้าไปทำความผิดในกฎหมายลูกตรงนี้เขาล่ะ เช่นการชุมนุมสิทธิการชุมนุมได้ แต่จะต้องไม่ไปละเมิดกฎหมายอื่นไปอ่านตรงข้างล่างโน้น ไม่ใช่ชุมนุมทุกครั้งทำอะไรไม่ได้เลย รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เจ้าที่ทำอะไรบ้านเมืองเสียหายอย่างนี้ไม่ได้ มันถึงต้องมีกฎหมายในเรื่องของพรบชุมนุมออกมาเนี่ยหลักคิดแบบนี้มันต้องเกิดมาให้ได้นะครับการรักษาความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมจะทำยังไงถ้าทุกคนบอกว่าไอ้นี่ก็ทำไม่ได้เส้นทางนี้น้ำก็ทำไม่ได้ถนนก็ทำไม่ได้แล้วมันจะพัฒนาได้อย่างไร เราทำยังไงจะพัฒนาได้โดยที่สร้างการสูญเสียหรือ มีผลกระทบต่อทรัพยากรของเราให้น้อยที่สุด และเกิดประโยชน์ประชาชนส่วนใหญ่เช่นการแก้ปัญหาน้ำท่วม ฝนแล้ง รัฐบาลมีโครงการทุกโครงการพลังงานก็มีอะไรก็มีแต่ทำไม่ได้เพราะติดประชาชน ประชาชนไม่ยินยอมเพราะพื้นที่บางพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ประชาชนอยู่อาศัยอยู่ซึ่งบางครั้งการอยู่อาศัยนั้นก็ผิดกฎหมาย มันปล่อยปละละเลยมานานผังเมืองออกมาเถอะครับ ยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะมันอยู่มาแล้ว มันมีอย่างเดียวคือจะทำผังเมืองใหม่ข้างนอกเป็นวงรอบใหม่ขยายเมืองขยายเส้นทางอะไรออกไปให้มันเหมือนฝรั่งเขาทำ วันนี้ เวลาฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยเขาผมว่าเขาชอบอย่างนึงนะเขาได้ผจญภัย คือว่าอ่านแผนที่แล้วเนี่ยเขาสนุกดีไงมันได้อ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมไปต่างๆบ้านเขาไม่มี go straight ahead turn to the right the left อย่างเดียวใช่ไหมบ้านเราไม่ได้มันต้องหลาย curve ไม่รู้ แล้วมาเจอกันไอ้ภูมิใจสนุก มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะเป็นหลายสิบล้านนะเอาละอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเดิมนะครับวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์อย่าทิ้งอย่าไปเอาต่างประเทศเอามาไอ้ส่วนที่มันจะสบายๆเอามาไอ้ส่วนลำบากลำบากไม่เขามีทุกอย่างอ่ะกฎหมายเขามีทุกตัวเขาถึงไม่วุ่นวายเท่าวันนี้ไง นะบ้านเราวุ่นวายเพราะทุกคนถือกฎหมายคนละฉบับหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นประชาชนต้องเรียนรู้การถือกฎหมายทุกฉบับแล้วเราอยู่ภายใต้กฎหมายซึ่งไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนถ้าไม่ทำความผิดมันก็จบแล้ว นะไม่มีผลกระทบกับคนอื่นการใช้สิทธิของตัวเองนั้นจะต้อง คำนึงถึงหน้าที่ นะแล้วก็สิทธิของคนอื่นก็ด้วยที่เราจะต้องไปละเมิดคนอื่นให้เขาลำบากให้เขาเดือดร้อนเข้าใจไหมนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครพูดหรอกนอกจากรัฐบาลนี้จะพูดเข้าใจไหมเพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะสร้างความไม่เข้าใจกันอีกต่อไปเพื่อแล้วอะไรเพื่อให้ทุกคนมารักผมผมไม่ต้องการ จะเกลียดผมก็ได้แต่อย่าเกลียดประเทศของท่านนะเพราะประเทศของท่านมันอยู่ด้วยคน นะประเทศมันอยู่ด้วย3อย่าง1คือคน2คือแผ่นดิน ผืนน้ำอากาศซึ่งมันเป็นผืนเดียวแผ่นเดียวกันทั้งโลก เรามีหน้าที่ต่อประเทศเราเรามีหน้าที่ต่ออาเซียนประชาคมของเรามีหน้าที่ต่อ โลกด้วยมนุษยชาติไงใช่ไหมเพราะอากาศน้ำแผ่นดินมันเชื่อมต่อกันทั้งโลกวันนี้มันยิ่งไร้พรมแดนมันยิ่งมีการเชื่อมโยงกันเยอะแยะเราต้องเอาส่วนที่ดีเข้ามาแล้วต้องประยุกต์ให้มาเข้ากับประเทศไทยเหมือนพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จหัวรัชกาลที่ 9ทรงสั่งไว้ว่าการพัฒนาแบบตะวันตกรวดเร็วแต่ไม่ยั่งยืนสร้างผลกระทบเยอะ การพัฒนาแบบตะวันออกค่อนข้างจะช้าแต่ยั่งยืน นะด้วยใช้วิธีการเศรษฐกิจพอเพียงให้มันพอเพียงก่อนแล้วก็พัฒนาต่อไปมีภูมิคุ้มกันที่ดีอะไรก็ว่าไปมันต้องเอาสองอย่างมาผสมกันนั่นแหละคือประเทศไทย จำไว้ใช้สภาพตัวเองมีอยู่ใช้สภาพประเทศที่มีอยู่ นะที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ทั้งหมดแต่ที่เหยียบวันนี้อย่าถามว่า ประเทศหรือแผ่นดินนี้ให้อะไรกับท่าน ท่านต้องถามตัวท่านเองว่าท่านจะให้อะไรกับแผ่นดินของท่านที่ท่านได้เกิดได้อยู่อาศัยได้มีความเป็นคนไทยได้มีสัญชาติมีทุกอย่างอิสระเสรีหมด ประเทศอื่นเขาเป็นอาณานิคมกันมาเยอะแยะ เรามีอธิปไตยมาตลอดมาเป็นหลายร้อยปีมาแล้วไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร นะเพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจอันนี้มันต้องนำไปสู่การที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนคนอื่นๆด้วยที่ลุงพูดวันนี้ไปเล่ากับเพื่อนฟังเขาด้วยนะเข้าใจไหม พ่อแม่พ่อแม่ปากต่อปากมันจะดีกว่าจะเชื่อลุงหรือเปล่าหรือจะเชื่อใครหรือจะเชื่อไอ้พวกพูดมากงั้นก็รับใจนะ ไม่ขี้เกียจไปให้เครดิตนะ เอ่ยชื่อก็เจ็บปากก็เกลียดพูด ไม่พูดนะ ผมพูดไปหมดแล้วเขียนอะไรบ้างเนี่ย นะเอาละทำให้คนอื่นเขาดีด้วยแล้วกันผมหวังว่าเป็นยิ่งวันหน้ามันจะมีโรงเรียนอื่นๆอีกด้วยนะครับอันนี้ก็โรงเรียนมหิดลโรงเรียน อะไรเตรียมอุดมเตรียมอุดมนะเก่งเลย แต่พอเขามา สุ่มเรื่องอะไรนะพิซซ่า เก่งแต่กินพิซซ่า สอบไม่ผ่านต่ำกว่าเขาหมดอ่ะเพราะมันเป็นการสุ่มไงแต่ถ้าทำให้ทุกอย่างมาตรฐานมันพื้นฐานนั้นเดียวกันขึ้นมา เนี่ยมันไม่ยากหรอกผมว่านะมันอยู่ที่วิธีการแล้วก็อยู่ที่ครูอยู่ที่อาจารย์อยู่ที่การสอนมันต้องครูกับนักเรียนอย่างที่รัฐมนตรีศึกษากำหนดไว้ครูกับนักเรียนต้องเรียนรู้ไปด้วยกันวันนี้ครูก็ต้องเป็นนักเรียนด้วย ใช่ไหมเรียนจากไหนอ่ะเรียนว่าเราจะทำยังไงให้ไอที เอา YouTube เอาอะไรมาใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้มากกว่าให้นักเรียนไปใช้อย่างเดียวถ้าครูก็ต้องใช้ด้วยแล้วครูเอาเหล่านี้ มาเป็นหัวข้อในการที่จะสนทนาหัวข้อในการที่จะสัมมนาอะไรเนี่ย ไอ้เขาเขียนมาแค่2บรรทัดเนี่ยไหนดูที่สาระสำคัญหนังสือเล่มไหนไปค้นกันมาแล้วมาถกแถลงกันที่ว่ามันใช่ไม่ใช่เข้าใจไหมนี่คือการใช้ประโยชน์จากไอทีให้มันถูกต้องนะมันมีตั้งหลายอย่างนะครับวันหน้าให้ทุกคนตั้งเป้าประสงค์ของตัวเองเป้าหมายของตัวเองว่าเราจะเป็นอะไรสิ่งที่ต้องการก็คือเป็นคนดีเป็นคนเก่งมีคุณธรรมจริยธรรม ในของสังคมในการพัฒนาประเทศชาติเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนภายใต้ร่มพระบารมีของสถาบันของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะทุกพระองค์นะได้ทำคุณประโยชน์มามากมายนะครับ สาระเขารู้อยู่แล้วนะผมอยากจะคุยกับน้องๆหลานๆนะครับความสำเร็จครั้งนี้ ทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยนะ แต่เรียนอย่างอื่นก็ ดีหมดใช่ไหม หรือดีเฉพาะวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมเรียนเก่งป่ะ ได้เท่าไหร่ เกรดเท่าไหร่ 3.98เยี่ยมไอเนี่ยแต่เนี่ย 3.7ไม่เป็นไรแล้ว3ขึ้นไปละเก่งหมดแล้ว นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมเองก็นะผมไม่ได้มีโอกาสแบบท่านไม่มีทางเลือกมากนัก และลูกสาวเราก็ จบนิเทศมั้ง นะก็เรียนมาตั้งแต่เด็กก็4มาจบก็ 3.9 กว่ามั้ง แต่ ผมสังเกตดูแล้วว่าการ ความเข้าใจในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องเหล่านี้การเผยแผ่มันค่อนข้างจะสอนน้อยนะสอนน้อยอันนี้ผมอยากฝากท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจในตนเองนะครับที่เป็นตัวแทน เป็นชื่อเสียงของวงตระกูลด้วย ก็คงพูดหมดแล้วมั้ง นะต้องพัฒนาต่อไปนะทำเพื่อคนอื่นตั้งแต่วันนี้เพื่อความภูมิใจในวันหน้าให้คนอื่นเขาเก่งตามกันไปด้วยนะครับโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายในสากลโลกอีกทั้งพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับได้โปรดอภิบาลประทานพรให้คณะผู้แทนประเทศไทย คณาจารย์ผู้บริหารน้องๆเยาวชนทุกคนครอบครัวนะครับตลอดจนผู้เกี่ยวข้องประสบความสุขความเจริญโดยทั่วกันและขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศในครั้งต่อไปเพื่อจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติอเมริกาของเราทุกคนและกลับมาช่วยกันพัฒนาสร้างบ้านสร้างเมืองของเราใหม่ให้เป็นที่ยอมรับของ ประชาคมโลกนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ ไหนๆก็ไหนๆว่าลองคิดดูดิลองคิดแปลกๆดูดิก่อนเอ๊ะทำยังไง ผลไม้นี่มันจะอร่อยมีรสชาติมันไม่เปรี้ยว ไม่มีเมล็ดเนี่ยใช่ไหม เออใช่ไหมข้าวทำไงจะทานหนักเลย ข้าวทำไมจะคิดออกมาแล้วก็ปลูกข้าวมาแล้วก็ ไม่ต้องไปสีกินได้เลยเอาไปหุงได้เลยคิดให้มันแบบเนี้ยคิดให้มันไปโน่นเลยเพราะต่างประเทศเขาคิดแบบนี้ถ้าไปดูตามไม่ว่าจะใครไอน์สไตน์อะไรที่ผมดูสารคดีนะ โทรทัศน์โอ้ของเราเนี่ยซื้อไปลูกเดียวอ่ะใช่ไหมแล้วมันคิดไปเยอะแต่มันต่อยอดไม่ได้ไง ใช่ไหมเข้าซื้อพิมพ์ที่ว่าเข้าลิ้นชักไปมันมีตั้งหลายอย่างเป็นหมื่นๆแสนเรื่องวันนี้รัฐบาลพยายามล้วงควักออกมาหมดเอามาสู่การผลิตติดกฎหมายอีกไง ติดไปหมดอะทุกวันใช่ป่ะ ต้องรู้จักว่าจะ บอกคนยังไงจะสอนคนยังไงจะแนะนำเพื่อนยังไงนะจ๊ะ ไปโชคดีจะมีให้ทุกคนนะจ๊ะ ไปถ่ายรูปกัน
พร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ พร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับพร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ พร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ พร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ ขออนุญาตนะครับพร้อมนะครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ได้เปลี่ยนอะไรลูกได้เปลี่ยนที่ไหน เหรอได้อยู่ที่อเมริกาเหรอลูก
1 ปีค่ะแล้วก็กลับมาไทยค่ะ
แล้วดีไม่ได้อะไรกลับมาเยอะไหม
ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ความแตกต่างค่ะ
แล้วภาษาภาษาก็ได้มาด้วยใช่ไหม
ภาษาก็ได้เพิ่ม
จ้ะขอบคุณนะจ๊ะอันนี้ให้ลุงอ่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ให้
เดี๋ยวเอารูปใหม่นะ รูปใหม่วาดนะ แล้ววาดรูปเก่งด้วยเหรอ
ก็
ชอบเหรอ
ทำได้ชอบค่ะแต่ก็ไม่ได้เก่งมากสนุก
จ้ะ เป็นกำลังใจนะ